ค่ะ
แป้ง สรุปการประชุมสภาวันนี้หน่อยฮะเบื้องต้น
ค่ะ ก็เป็นการประชุมสภากรรมการครั้งที่2ในชุดที่แป้งเป็นนายก สมาคมนะคะ ก็มีหลายเรื่องด้วยกันนะคะ ก็เป็นการประชุมที่ยาวนาน แต่ก็ต้องบอกว่า productive มากนะคะ แล้วก็สภากรรมการทุกท่านก็ได้รับทราบข้อมูลที่แท้จริงนะคะ ของการดำเนินงาน แล้วก็ ในระยะเวลา 1 เดือนนะคะ ที่เราทำงานกันมานะคะ
ประชุมวันนี้มีวาระอะไรที่เร่งด่วนไหมครับสำหรับ สมาคมฟุตบอล กับสมาชิกไทยลีก
สำหรับ สมาชิก ไทยลีกเองก็ อย่างคราวที่แล้วเรามีการจ่ายเงินของลีก3จนจบแล้วนะคะ ส่วนของลีก2ก็รอให้จบนะคะ พอจบก็คงจะมีการจ่ายเงินงวดสุดท้ายให้กับลีก2นะคะ อันนี้ไม่มีปัญหานะคะ ส่วน เรื่องอื่นๆนะคะ ก็มีการพูดคุยถึงเรื่องกระแสฟุตบอลที่กลับ มาคึกคักมากขึ้นต้องบอกว่ามากทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะแมตช์ที่มีการแข่งขันที่ราชมังคลาเมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมาระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเกาหลี ถึงแม้ว่าผลการแข่งขันนะคะ เราจะแพ้ 3-0 นะคะ แต่อย่างน้อยก็ได้เห็น แฟนบอลที่เต็มสนามนะคะ 45,000 กว่าคนนะคะ แล้วก็ยังมีคนที่อยู่ได้ดูจอยักษ์อยู่ที่สนามราชมังคลาตรงด้านนอกอีกนะคะ รวมทั้ง เรตติ้งทีวีนะคะ ทางไทยรัฐทีวีที่สูงเรียกว่าสูงสุดในรอบปี 2 ปีนี้เลยนะคะ 10 กว่านะคะ เรียกว่าจำนวนผู้ดูเนี่ย 6.2 ล้านคนต่อนาทีเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ เราเองในฐานะ สภากรรมการนะคะ ก็มีความชื่นใจนะคะ รวมทั้ง ความสงบเรียบร้อยนะคะ ไม่เกิดการจุดพลุนะคะ ก็ได้อันนี้ก็ได้รับความกรุณาจากพลตำรวจโทสำราญนวลมานะคะ ซึ่งท่านเป็นประธานที่ดูแลเรื่องความปลอดภัย แล้วก็เรื่องแฟนบอลนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ แฟนบอลคนไทยนะคะ โดยเฉพาะ 3 กลุ่มหลักนะคะ เชียร์ไทย พาวเวอร์ ฮาร์ดคอร์ แล้วก็อุลตร้านะคะ ที่ก็เรียกว่าทำให้การแข่งขันนะคะ เป็นไปได้อย่างมีศรัทธา และก็มีความเลื่อมใสจากแฟนบอลคนที่ 12 นะคะ แล้วก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรนะคะ ที่ทำให้สมาคมต้องหนักใจนะคะ ทุกอย่างก็เป็นไปได้ดีนะคะ ร้านค้าซึ่งไม่เคยเปิดมาเลยในรอบ 16 ปีนะคะ ก็คนจากคนเก่าแก่ที่กกท.ก็มาพูดกับแป้งนะคะ ว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่ชุดใหม่นี้ทำให้เกิดการเอาร้านค้าถึง 48 ร้านอาหารค่ะ เข้ามาขายในวันนั้นได้นะคะ ก็นี้ก็เป็นอะไรที่ดีใจนะคะ ก็หวังว่า ในทางข้างหน้านะคะ ก็การเก็บ 6 แต้มก็จะเป็นเรื่องที่ยาก แต่ก็ต้องพยายามทำให้ได้นะคะ
ประชุมสภาครั้งก่อนเนี่ยแจ้งบอกว่า สมาคมชุดนี้จะเช็คสถานะการเงินของ สมาคมฟุตบอลด้วยตอนนี้มีอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมนะมีข้อมูลอะไรที่พอเปิดเผยได้ไหม
ค่ะคือจริงๆอย่างที่เคยเรียนให้ทราบไปนะคะตั้งแต่การประชุมครั้งที่แล้วนะคะว่าในการที่มารับงานของสภากรรมการชุดแป้งเนี่ยนะคะเราได้ ตั้งคณะกรรมการนะคะตรวจรับทรัพย์สินหนี้สินพันธสัญญาข้อกฎหมายต่างๆที่ผูกพันกับสมาคมในชุดที่ผ่านมานะคะก่อนที่เราจะรับงานเพื่อการทำงานที่ ราบรื่นและจะทำให้เรารู้ ไม่งั้นก็คือมาทำอะไรแล้วไม่ตรวจรับก็ไม่ได้นะซึ่งคณะกรรมการนะคะ ท่านประธานคณะกรรมการตรวจรับก็คือท่านเลิศศักดิ์นะคะแล้วก็มีท่านหม่อมหลวงกิติบดีประวิตรนะคะคุณณภัสนันท์พันธิพานแล้วก็คุณกุดันนะคะซึ่งวันนี้ติดภารกิจนะคะเข้าประชุมทางออนไลน์นะคะซึ่งวันนี้คณะกรรมการทั้ง4ท่านก็ได้ส่งมอบนะคะการ เรื่องทรัพย์สินหนี้สินแล้วก็ข้อทางกฎหมายพันธสัญญาต่างๆให้กับทางสภากรรมการแล้วก็มอบหนังสือตรวจรับให้กับแป้งที่เรียบร้อยนะคะ
มีข้อมูลอะไรพอจะเปิดเผยได้ไหม แล้วเบื้องต้นดูแล้วเนี่ยมีอะไรน่ากังวลไหมครับ
ก็ต้องยอมรับว่ามีข้อมูลที่น่ากังวลอยู่มากหลายข้อมูลด้วยกันนะคะซึ่งก็คิดว่าเป็นข้อมูลที่ ไม่ได้เป็นผลดีกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งก็ในที่ประชุมสภากรรมการแป้งก็ได้ขอมติสภากรรมการนะคะขอตั้งคณะกรรมการนะคะ สอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหลายมุมด้วยกัน
รุนแรงใช่ไหม
เต้ยเธอก็ช่างถามนะ ก็แป้งก็สำหรับแป้งก็คิดว่า เป็นเรื่องที่น่ากังวลและก็น่าหนักใจ ค่ะ
มันจะเกี่ยวพันกับเรื่องคดีความกฎหมายอะไรนะจะลุกลามไปไหมครับ
เกี่ยวพันหลายเรื่อง
เอ่อ
มันต้องเกี่ยวพันไม่อย่างนั้นก็ไม่ตั้งคณะกรรมการมานะคะก็ต้องเรียนอันนี้ก็แถลงอย่างตรงไปตรงมานะคะก็ยังไม่ได้มีการที่ว่าจะกล่าวหาผู้ใดนะคะเพียงแต่ว่าก็ด้วยการทำงานของยุคเราแล้วก็มีการต้องตรวจสอบข้อมูลที่แท้จริงนะคะเพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดต่อสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
คุณฟุก คุณฟุกมาหารือเรื่องผู้ตัดสินนะครับ
ค่ะคุณฟุกก็ได้ทำการหารือนะคะก็วันนี้ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องผู้ตัดสินนะคะซึ่งก็ได้มีการแก้ปัญหาไปเปราะหนึ่งนะคะก็คือจะทำงานเชิงลึกให้มากขึ้นนะคะจริงๆ ก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทำงานควบคู่กับคณะกรรมการท่านสำราญนะคะก็แน่นอนนะคะรีบพัฒนาผู้ตัดสินขึ้นมาให้มีคุณภาพมากขึ้นนะคะผู้ตัดสินที่อ่าน VAR เองก็ จะเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นแล้วก็รวมทั้งมีการอบรมผู้ตัดสินเนี่ยให้มีการถี่ขึ้นซึ่งอาจจะต้องมีงบประมาณบ้างแต่ก็คิดว่าเป็นส่วนที่สมาคมเต็มใจที่จะอนุมัติการจ่ายรายการเหล่านี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อก็การตัดสินที่ถูกต้องนะคะที่เที่ยงตรงและก็ที่ทันเกมก็จะช่วยส่งผลนะคะต่อจิตใจของนะคะ ทีมคู่แข่งขันทุกคู่รวมทั้ง ส่งผลถึงความรู้สึกของแฟนบอลทุกคนด้วยนะคะก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะว่าก็ให้ความสำคัญกับผู้เล่นคนที่12ของทุกทีมเช่นกัน
ผมพูดก็บอกว่าถ้าผู้ตัดสินไม่ดีขึ้นแกจะลาออก
อ๋อไม่ค่ะก็คุณปุ๊กเองก็คงจะมีความรู้สึก มี passion กับเกมฟุตบอลนะคะในวันนั้นนะคะก็อาจจะ พูดไปด้วยอารมณ์และวันนี้ก็ได้มีการแก้ไขปัญหาตรงนั้นนะคุณฟลุกเองก็ไม่ได้ที่จะลาออกนะก็ท่านก็ คุณฟลุกเองก็เป็นคนที่รักอยู่ในวงการฟุตบอลนะคะแป้งก็เชื่อว่าก็มีความตั้งใจจริงที่จะช่วยพัฒนาวงการฟุตบอลต่อไป
ยังยึดการจับสลากผู้ตัดสินเหมือนเดิมใช่ไหมครับคุณแป้ง
ขณะนี้ยังยึดไปก่อนนะคะแต่ก็จะมีการพยายามทำให้ แก้ไขบางอย่างนะคะที่ให้เกิดผลที่ดีมากกว่านั้นนะคะ
พูดถึงการเตรียมทีมของทีมชาติไทยชุดU23หน่อยครับคุณแป้งครับ
ผลงานที่ไปอุ่นเครื่องมานะคะ
เตรียมทีมครับที่จะไปแข่งครับ
อ๋อที่จะไปแข่งที่กาตาร์นะคะก็ตอนนี้ก็ โค้ชอิชิอินะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้เว้นจากการแข่งขันชุด ทีมชาติชุดใหญ่นะคะก็จะเดินทางไปดูการแข่งขันที่กาตาร์ด้วยนะคะไม่ได้เป็นเฮดโค้ชนะคะแต่ก็ไปช่วยดูในภาพรวมนะคะรวมทั้งก็ กำลังดูถึงเรื่องว่าจะทำยังไงที่จะได้ผู้เล่นที่ ดีจริงๆก็ต้องบอกว่าชุดที่ไปซาอุดิอาระเบียเนี่ยในเกมสุดท้ายเนี่ยก็เขาก็มีพัฒนาการขึ้นนะคะก็โครงสร้างชุดนั้นก็ถือว่าก็เขาได้ซ้อมกันมาด้วยกันเก็บตัวมาด้วยกันนะคะก็ถ้าอาจจะแอดผู้เล่นบางคนมาช่วยเติมต่อยอดได้นะก็กำลังอยู่ในขั้นตอนที่กำลังพูดคุยและเจรจาอยู่ ถามทุกท่านได้นะคะคณะกรรมการค่ะ ท่านประธานตรวจสอบเนี่ยค่ะ
ท่านประธานหนักใจไหมครับในการตรวจสอบ จะ
จริงๆจริงๆเป็นดำริท่านนายกครับอยากให้มีความโปร่งใส แล้วก็ให้สภากรรมการทุกคนได้ทราบทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ผลประโยชน์ของสมาคม ได้ทราบเหมือนกับที่นายกสมาคมทราบนี่คือหลักในการเข้าไปตรวจนะครับแล้วก็เราตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งมอบรายงานเป็นที่เรียบร้อยก็เรื่องที่น่าเป็นห่วงก็เป็นภาระที่สมาคมอาจจะต้องมารับผิดชอบต่อ จากสมาคมชุดก่อนทั้งในเรื่องของภาษีอากรทั้งในเรื่องของ คดีฟ้องร้องต่างๆที่อาจจะมีการตัดสินในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีการดำเนินการของสมาคมที่กระทบต่อ ด้านการเงินของสภากรรมการชุดใหม่ก็รายงานให้ทาง ท่านนายกและสภากรรมการทราบทั้งหมดแล้วครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
พี่ๆเขาบอกว่าประชุมยังไงกันคะ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง
น่าเนอะ